ท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุขั้นกลาง เจ็ดสิบ ชั่วโมงของกรมอนามัย วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นายบัญชา เชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุขั้นกลาง เจ็ดสิบ ชั่วโมงของกรมอนามัยพร้อมด้วยนายธนกิจอัฏฐสัมปุณณะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ดรสาธิตทิมขำผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสี่สระบุรีนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยมั่งจิตรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีโดยมีนางสาวการชนิถาเอกแสงสีท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีได้กล่าวรายงานด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำ เอ็ม โอ ยู ณ รัศมีบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีปัจจุบันจังหวัดสระบุรีมีประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมีความจำเป็นจะต้องมีการดูแลที่ถูกต้องโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้สูงอายุในภาวะพึ่งพิงโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวว่า
โครงการนี้ก็จริงๆแล้วก็เป็นโครงการที่ต่อยอดจากปีที่แล้วนะซึ่งปีแล้วผมให้แนวทางทำงานกับทางท่านท้องถิ่นจังหวัดไปแล้วก็รวมทั้งทีมสาธารณสุขในเรื่องเกี่ยวกับการอบรมทักษะให้กับผู้บริบาลผู้สูงอายุต้องยอมรับว่าจังหวัดสระบุรีเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ เวลาลงพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบคนผู้ป่วยติดเตียง ต่างๆนะครับแล้วก็ค่าดูแลบางทีทักษะการดูแลลูกหลานก็ดูแลไปตามสภาพ ผมก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วเราน่าจะมีการเพิ่มทักษะให้เขา ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุก็นำมาอบรมในปีที่แล้ว นะครับ ไม่ว่าจะมาประมาณสองรุ่น นะครับแล้วก็ หลักสำคัญก็คือว่าเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนไม่ต้องไปจ้างใครในการดูแลแต่ว่ามีทักษะ ขณะเดียวกันก็ถ้าเขามีเวลาก็เพิ่มเติมชั่วโมงทักษะอบรมเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อไปก่อให้เกิดรายได้เป็นอาชีพผู้บริบาลผู้สูงอายุ ต้องยอมรับว่าจังหวัดสระบุรีเราเนี่ย รอบๆข้างเรานะครับหรือแม้กระทั่งกรุงเทพเนี่ย มีที่พักผ่อนอาศัยรีสอร์ทเยอะ คนกรุงเทพก็นำผู้สูงอายุพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาไว้ในที่รีสอร์ทเยอะ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถ ถ้าเรามีทักษะดีนะครับแล้วก็ครบตามชั่วโมง ที่ได้กำหนดไปเนี่ยมันก็สามารถเป็นอาชีพหนึ่งได้ อาชีพหนึ่งรายได้ดีนะครับเดือนละสองหมื่น ไม่นับการกินอยู่ต่างหาก แต่ว่าถ้าท่านอาจจะบางท่านอาจจะไม่มีเวลาที่จะไป มีอาชีพนี้ในต่างต่างจังหวัดได้ก็สามารถดูแลในชุมชนได้โดยทางท้องถิ่นเนี่ยก็มีการจ้างผู้บริการผู้สูงอายุอย่างน้อยก็เดือน ห้าพัน หกพัน นะนะเป็นค่าตอบแทน แต่สาระสำคัญคือเบื้องต้นที่ผมทำตัวนี้มาคือแนวคิดในเรื่องของการลดใช้จ่ายและเพิ่มทักษะการทำงานในเรื่องผู้ดูแลผู้สูงอายุให้กับคนในครัวเรือน แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ไปสร้างก่อให้เกิดเป็นอาชีพเป็นรายได้ต่อไปนะครับแล้วก็คงจะมีโครงการอย่างนี้ต่อเนื่องก็ทำมาต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่สามแล้ว ผมจะขึ้นเป็นผู้ว่าปีที่สามแล้วนะครับเริ่มปีแรกมาก็ทำแล้วก็ล่าสุดก็ต้องขอบคุณทางท่านอสปทเขตสี่ ท่าน พี่หมูรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสัญญาบุญหลวงก็ รับปากในการที่จะเติมงบประมาณ ในการดูแลผู้บริการผู้สูงอายุในตัวนี้มาให้ เรื่องงบประมาณไม่ใช่ปัญหา ปัญหาของผมคืออยากให้คนมาอบรมทักษะคนนี้เยอะๆนะครับเพื่อกระจายไปในการที่ผมบอกว่าลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ตัวนี้ไป ครับภาคราชการโดยจังหวัดสระบุรีและเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยที่เป็นเจ้าของหลักสูตรท้องถิ่นจังหวัดหาเงินในส่วนกลางท่านนายกอบจนะครับท่านรองนายกอบจ ในฐานะพี่ใหญ่ของท้องถิ่นก็มีงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติมจากที่งบส่วนราชการขาดเหลือเช่นกันครับทางสปสชได้คุยกันแล้วครับจังหวัดไหนไม่มีก็เอามาที่สระบุรีทำได้ทุกเรื่อง ทางสปชก็พร้อมที่จะหางบประมาณเรื่องต่างๆแล้วก็ปลดข้อจำกัดของอสมที่มีข้อจำกัดตัวนี้อยู่ก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นหน้าเห็นหลัง นะครับก็คุณภาพชีวิต ของคนสระบุรีอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มอตโต้เราก็คือคุณภาพชีวิตดีคนสระบุรีไม่ทอดทิ้งกันครับขอบพระคุณครับ